สันนิวาสวันนี้ 6
6 รางวัล
รางวัลเลย
ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณโทรทัศน์ทองคำนะคะ ที่ได้ มอบกำลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเราบุพเพสันนิวาสทุกๆคน แล้วก็ยินดีกับทุกๆรางวัลในวันนี้ด้วยค่ะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ
ความทุ่มเทสำหรับเรื่องนี้ค่ะพี่หน่องที่ผ่านมา
ค่ะ จริงๆการทำละครเหมือนเป็นเรื่องของความสามัคคี แล้วก็ตั้งใจ
ค่ะ
แล้วก็ทุ่มเททุกส่วนฝ่ายนะคะ ก็ตั้งแต่บทประพันธ์ บทโทรทัศน์ แล้วก็ผู้กำกับทีมนักแสดง แล้วก็เบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมใจกันสร้างงานคุณภาพชิ้นนี้ค่ะ
ค่ะ
เบลล่าฮะนักแสดงนำจากเรื่องบุพเพด้วยเหมือนกันใช่ไหมรางวัล
เบลล่าบ้างค่ะ นำหญิงของเรา
ก็ขอบคุณคณะกรรมการทุกๆท่านนะคะ ที่มอบรางวัลนี้ให้กับเบลค่ะ ก็เบลเชื่อว่าแค่ได้เข้าชิงก็น่าดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆแล้วค่ะ ขอบคุณที่ให้รางวัลนี้กับเบล
อย่างเมื่อกี้เองก็ขอบคุณพี่โป๊ปที่เป็นคู่หูการแสดงใช่ไหมคะเบล
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าคือพี่โป๊ปคือถ้าเบลไม่ได้พี่โป๊ปอะเบลก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบการะเกดหรือเกศสุรางค์ที่สมบูรณ์หรือว่าแบบที่ตั้งใจเอาไว้ได้แต่ว่าคือแบบเพราะว่าพี่โป๊ปได้รับบทนี้ด้วยอะค่ะแล้วก็คือเหมือนเราไม่ได้เล่นอยู่คนเดียวใช่ไหมคะคือแบบเราก็ต้องมีคู่รับส่งที่ดีซึ่งพี่โป๊ปก็คือเป็นคู่รับส่งเบลที่ดีมาก
ค่ะ
ฟอร์คอนนิดนึงฮะฟอร์คอนเอาฟอร์คอนก่อนไหมจากเรื่องนี้เหมือนกัน
เอาโอเคก่อน
ฟอร์คอน
พอข้อเหรอครับครับผม
โอเคเหมือนกันครับเป็นไงฮะ
บุพเพก็รู้สึก happy ครับที่ได้รับรางวัลนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ช่วยโหวตให้แล้วก็คณะกรรมการทุกท่านด้วยพี่หน่องนี่คือ ขอบคุณมากที่สุดครับเพราะว่าเขาเป็นคนให้โอกาสเราที่จะรับบทนี้ได้ก็ขอบคุณมากครับ
เมื่อกี้เห็นบอกให้ซูซี่ด้วยใช่ไหมคะยังไงบ้างคะพี่ที่
ครับใช่ครับ อ๋อก็ตามที่พูดดีกว่าครับแล้วก็ไม่อยากที่จะขยายความครับ
ค่ะ
แค่นั้นครับ
อ่ะ
โอเคลิขิตรักฮะ
ลิขิต
สองคนด้วยกัน
ครับผมก็วันนี้ก็ได้รับแทนฝ่ายศิลป์ด้วยของทางลิขิตรักThe Crown Princess นะครับผมแล้วก็ นำชายจากลิขิตรัก The Crown Princess ครับผม รางวัลเดียวรางวัลตัวเองรางวัลเดียวแล้วก็อีกรางวัลหนึ่งของฝ่ายศิลป์ครับผมก็ไม่มีใครมาก็เลยต้องขึ้นรับ
พูดถึงบทบาทของเรากับเรื่องนี้
ก็จริงๆมันก็คงไม่มีใครตั้งใจว่าจะเล่นละครเรื่องนี้เพื่อให้ได้รับรางวัลไม่มีใครคิดอย่างนี้ฮะทุกคนก็อยากทำงานอยากทำละครอยากทำสิ่งดีๆแบบสร้างสรรค์งานดีๆออกมาเพื่อให้คนดูรักมากกว่าที่จะได้รับรางวัลเพราะฉะนั้นรางวัลก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะช่วยส่งเสริมกันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจและกันที่ทำให้เรารู้สึกว่างานที่เราทำไปมีคนเห็นในสิ่งที่เราทำนะอะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วผมว่าทั้งทีมงานนักแสดงทุกคนตั้งใจทำงานเพื่ออยากให้คนดูรักเพื่ออยากให้เราสนุกกับงานที่ทำนะครับแค่นั้นเองครับผม
มีซาร่า
ซาร่าเองบอกว่าเป็นรายการเป็นรางวัลแรกเป็น
เคส
ใช่ค่ะเป็นรางวัลแรกตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะตอนที่ถ่ายทำจริงๆด้วยตัวเรื่องของลิขิตรักก็ไม่ได้ถ่ายง่ายๆอยู่แล้วองค์ประกอบมหาศาลมากอะค่ะตัวบทของชราก็น่าจะเป็นบทที่ยากที่สุดของชราแล้วก็กดดันมากตอนที่ถ่ายไปก็เครียดแบบสุดๆเลยแต่พี่แอนชอบบอกเสมอว่าโอเคตอนถ่ายเราอาจจะเครียดนะคะแต่ว่าเหมือนให้รอผลลัพธ์ดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆถ้าไม่ใช่เพราะพี่แอนโอกาสที่พี่แอนให้แล้วก็เชื่อว่าชราทำได้ก็คงจะไม่ได้ตรงนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
รางวัล พี่หน่องค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตถามค่ะ คือด้วยความที่ผลรางวัลมันประกาศออกมาแล้วมันเหมือนถูกตามโผเลย ได้รับทราบกระแสดราม่าในเรื่องนี้หรือยังคะที่ว่าเป็นช่องสามหมดเลยที่ได้รางวัล ในส่วนนี้พี่มีความคิดเห็น
อ๋อ <chuckles> จริงๆแล้วก็ต้อง ทุกอย่างก็ต้องขอบพระคุณคณะกรรมการค่ะถือว่าท่านก็ได้ตัดสินเป็นสิ่งที่ผลออกมาแล้วก็สร้างความภาคภูมิใจและกำลังใจให้กับทีมต้องบอกว่าบุพเพสันนิวาสทุกคนค่ะ <chuckles> เราตั้งใจจริงๆค่ะในงานชิ้นนี้ค่ะค่ะ
กับประเด็นที่ว่าเขาบอกเหมือนแบบว่าที่อันนี้ชาวเน็ตวิจารณ์นะคะ ว่าเหมือนเป็นเวทีที่ล็อกรางวัลอะไรอย่างนี้ เรารู้สึกยังไงบ้างคะกับเรื่องแบบนี้
จริงๆแล้วน่าจะเสียงตัดสินจากประชาชนน่าจะบอกได้ทุกๆอย่างค่ะขอบพระคุณมากค่ะ <chuckles> ค่ะ <chuckles>
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ <chuckles>
ขออินเสิร์ตกันนะคะ